สับส่งแฟนนางงามเดือดดังเต่าทีวีพูวิจารณ์หุ่นแอนชิดีใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกวดปิดยูเนเวอร์สสองยที่รอบตัดสินจะจัดขึ้นที่ประเทศอิสาราเอลในวันที่13ธันวาคมนี้และตัวแทนสาวไทยอย่างแอนชิดีสกอตเคมิดก็เดินหน้าทำคะแนนขณนะเก็บตัวอย่างเต็มที่ทั้งการสัมษัสกับแม่กองดีเบตระหว่างประเทศอื่นๆเป็นที่น่าจับตามไม่น้อยเลยล่ะค่ะด้านสุ่เตาทีวีภูก็ได้ออกมาวิจารณ์เรื่องหุ่นของแอนชิดีโดยเจ้าตัวได้โพสต์ว่า มีเพื่อนที่กินข้าวกับแอนชีดีบอกว่าแอนกินเนื้อที่เป็นถัดถาาจากน้นาหนัก7จกิโลกรัมตอนนี้ขึ้นมา80กว่าแล้วและได้ยกโพสของพอรฟ้าที่ถามหาเทคนิคลดบวมให้แอนชีดีต่อทีวีภูก,ก็ได้พูดต่อว่าแบบนี้ไม่เรียกบวมแบบนี้เรียกอ้นวนเลิกสะกดจิตตัวเองกันได้แล้วไม่เกี่ยวกับไม่ได้ถ่ายแต่เพราะอ้วนขึ้นพร้อมทั้งยังพูดอีกว่าแคมเปญแฮ a แท็กเรียวไซส์บิวตี้หมดอยู่ไป5-6ปีแล้วอย่าเอาไปคุยกับต่างชาติเลยและอื่นๆ งานนี้สร้างความไม่พอใจให้กับบรรดาแฟนงงานเป็นอย่างมากและกระแสตีกลับไปที่เต่าทีวีพูดูทุกเรื่องของคนอื่นยกเว้นเรื่องของตัวเองควรให้ค่ากับคนแบบนี้หรอเห็นแอนกินผักเยอะมากสมควรเป็นมิสซอนอยอยู่นะเต่าร้านปี